โอ้โห ชาววันจันทร์ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 31 มกราคมนี้นะคะไพ่ขึ้นดีทุกใบ ย้ำว่าดีทุกใบ ใบแรก ขึ้นเร่งด่วนนะคะ ช่วงเวลาเร่งด่วน ช่วงหลังจากนี้อยากทำอะไรลงมือทำได้เลย รีบเร่งนะคะ โอกาสสำเร็จสูงมากนะ ต้องรีบต้องพยายามนะคะ active ตัวเอง อยากทำอะไรลงมือทำอย่ารีรอนะคะ ลงมือทำก่อนแล้วค่อยพัฒนาทีหลังนะคะ เป็นช่วงที่อยากเริ่มต้นอะไรทำได้เลย ช่วงนี้วาจาเป็นทรัพย์ คนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้อยากจะทำอะไรทำยิ่งเฉพาะบอกเลยว่างานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ การสื่อสารนะจะปังมากๆนะคะ พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง แต่ระวังคำพูดด้วยนะบางทีนะคะคำพูดของเราอาจจะเป็นพิษเป็นภัยนะคะ พูดแต่ในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่อยากได้เนาะเพราะขึ้นไพ่ใบนี้มาวาจาเป็นทรัพย์นะคะ อยากได้อะไรพูดออกไปนะคะ ยิ่งได้ยิ่งพูดยิ่งได้นะคะ พูดแต่สิ่งดีๆ หวังอะไรไว้ อยากทำอะไรไว้อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อยากทำอะไรให้รีบทำให้ลงมือทำอย่าแค่ฝันไพ่ใบนี้ขึ้นมา เหมือนเรากำลังอยากจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ อย่าแค่คิดลงมือทำเพราะโอกาสสำเร็จสูงมาก มันจะดีขึ้นกว่าเดิมอุ้ยไพ่ขึ้นมานะคะ ชาววันจันทร์ไปเสริมเสน่ห์ นะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะลงหน้าทองนะคะ หรือเราจะสวดมนต์ก็ได้นะ สวดมนต์มันเป็นการเสริมเสน่ห์ตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่านี้ อาจจะออกกำลังกาย อาจจะ เสริมสวย อาจจะศัลยกรรม หรือทำอะไรที่มันพัฒนาตัวเองกว่านี้ แล้วมันจะปัง มันจะปังในช่วงนี้ ช่วงนี้อยากทำอะไร ใครอยากเสริมศัลยกรรม ใครอยากทำอะไรทำเลยนะคะทำเลยแล้วมันจะปัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ฝาเปิดแล้วชาววันจันทร์นะคะ เร่งรีบอยากทำอะไรตัดสินใจเร่งด่วนนะ อย่ารีรอนะ บางคนแบบว่าคิดเยอะคิดมากนะคะ ยิ่งคิดยิ่งไม่ได้นะ นี่คือฟ้าเปิดแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ เปิดทางให้คุณแล้วเนาะ มีโอกาสนะคะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ไปขอพรท่านให้ท่านเปิดทางให้หรือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านที่ทำงานนะคะ พระภูมิเจ้าที่ขอพรท่าน ให้ท่านเปิดทิศเปิดทางให้พระแม่ธรณีก็ได้ใครอยากสร้างบ้าน ใครอยากลงอะไร ใครอยากทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ใครอยากซื้อบ้านหรืออะไรนะคะ ขอพรพระแม่ธรณีเนาะนะคะ ชาววันจันทร์ปังมากๆ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้ อย่าลืมว่าวาจาเป็นทรัพย์นะคะ พูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่อยากได้นะคะสิ่งไหนที่ไม่อยากได้ไม่ต้องพูดนะมันเป็นการอวยพรมันเป็นการ ดึงดูดเข้ามานะบอกเลยว่า มันจะดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือความรักนะคะไปเสริมตัวเองทำให้ตัวเองดูดีทำให้ตัวเองมีเสน่ห์นะคะเป็นกำลังใจให้ชาววันจันทร์ค่ะ